อ่ะคุยมาว่ายังไง ว่ายังไง หนูอยากจะบ่นว่าอะไร อยากจะไปเที่ยวเหรอครับ เออ ไปสิ ไปสิ เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลกัน
ดีแลนยังไงลูกไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไปหรือเปล่า
ดีแลนวันนี้อยากไปเที่ยวเหรอหืมใช่ไหม อยากไป ไปเที่ยวไหน ฮะ เที่ยวเที่ยวสวนมะ หรือจะไปเที่ยวสยาม หืมเที่ยวไหนลูก หืมสยามใช่ไหม ใช่ไหม เออโอเค ไปไหมล่ะ จะดีเหรอดีแลนเด็กไปไหม
อ่ะคุยมาว่ายังไง ว่ายังไง หนูอยากจะบ่นว่าอะไร อยากจะไปเที่ยวเหรอครับ เออ ไปสิ ไปสิ เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลกัน
ดีแลนยังไงลูกไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไปหรือเปล่า
ดีแลนวันนี้อยากไปเที่ยวเหรอหืมใช่ไหม อยากไป ไปเที่ยวไหน ฮะ เที่ยวเที่ยวสวนมะ หรือจะไปเที่ยวสยาม หืมเที่ยวไหนลูก หืมสยามใช่ไหม ใช่ไหม เออ โอเค ไปไหมล่ะ จะดีเหรอดีแลนเด็กไปไหม
อ่ะคุยมาว่ายังไง ว่ายังไง หนูอยากจะบ่นว่าอะไร อยากจะไปเที่ยวเหรอครับ เออ ไปสิ ไปสิ เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลกัน
ดีแลนยังไงลูกไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไปหรือเปล่า
ดีแลนวันนี้อยากไปเที่ยวเหรอหืมใช่ไหม อยากไป ไปเที่ยวไหน ฮะ เที่ยวเที่ยวสวนมะ หรือจะไปเที่ยวสยาม หืมเที่ยวไหนลูก หืมสยามใช่ไหม ใช่ไหม เออโอเค ไปไหมล่ะ จะดีเหรอดีแลนเด็กไปไหม
อ่ะคุยมาว่ายังไง ว่ายังไง หนูอยากจะบ่นว่าอะไร อยากจะไปเที่ยวเหรอครับ เออ ไปสิ ไปสิ เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลกัน
ดีแลนยังไงลูกไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไปหรือเปล่า
ดีแลนวันนี้อยากไปเที่ยวเหรอหืมใช่ไหม อยากไป ไปเที่ยวไหน ฮะ เที่ยวเที่ยวสวนมะ หรือจะไปเที่ยวสยาม หืมเที่ยวไหนลูก หืมสยามใช่ไหม ใช่ไหม เออโอเค ไปไหมล่ะ จะดีเหรอดีแลนเด็กไปไหม